อุทิสนาธิฐานคาถา หันธรรมยัง อุทิสนาทิฐานคาถาโย พนามเส อิมินา ปุญญกรรมเมนะ ด้วยบุญนี้อุทิศให้ อุปัชฌายา คุณุตรา อุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณ อาจาริยูปการาจะ และอาจารย์ผู้เกื้อหนุน มาตาปิตาจยาตกา ปิยามะมัง ทั้งพ่อแม่และปวงญาติ สุริโยจันทิมาราชา ศูนย์จันทร์และราชา คุณวันตา นราปิจะ ผู้ทรงคุณหรือสูงชาติ พรหมมาราจะอินทาจะ พรหมมารและอินทราช โลกปาลาจะเทวตา ทั้งถวยเทพและโลกบาล ยโมมิตา มนุสสาจะ ยมราช มนุษย์มิตร มัชฌตา เวริกาปิจะ ผู้เป็นกลาง ผู้จ้องผลาญ สัพเพสัตตาสุขีโหนตุ ขอให้เป็นสุขสาร ทุกทั่วหน้า อย่าทุกทน ปุญญานิ ปกตานิเม บุญผองที่ข้าทำ จงช่วยอำนวย สุภผล สุขขังจะติวิทังเทนตุ ให้สุขสามอย่างล้น ขิปปัง ปาเปทะ โบมะตัง ให้ลุถึงนิพพานพลัน อิมินา ปุญญกาเมนะ ด้วยบุญนี้ที่เราทำ อิมินา อุทิเสนะจะ และอุทิศให้ปวงสัตว์ ขิปปาหัง สุลเพเจวะ เราพลันได้ซึ่งการตัด ตันหุปาทานะ เฉทนัง ตัวตัณหาอุปาทาน เยสันตาเน หินาธัมมา สิ่งชั่วในดวงใจ ยาวะ นิพพานโตมะมัง กว่าเราจะถึงนิพพาน นัสสันตุ สัพพทาเยวะ มาลายสิ้นจากสันดาน ยัตถชาโต ภเวภเว ทุกๆภพที่เราเกิด อุชูจิตตัง สติปัญญา มีจิตตรงและสติ ทั้งปัญญาอันประเสริฐ สันเลโข วิริยันหินา พร้อมทั้งความเพียรเลิศ เป็นเครื่องขูดกิเลสหาย มาราละพันตุโนกาสัง โอกาสอย่าพึงมี แก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย กาตุญจะวิริเยสุเม เป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรจม พุทธาทิปวโรนาโถ พระพุทธเจ้าผู้บวรนาถ ธัมโมนาโถ วรุตโม พระธรรมเป็นที่พึ่งอันอุดม นาโถปัจเจกะพุทโธจะ พระปัจเจกะพุทธสม สังโฆนาโถตโรมะมัง ทบพระสงฆ์ที่พึ่งพยอง เตโสตะมานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพนั้น มาโรกาสัง และพันตุมา ขอหมู่มารอย่าได้ช่อง ทัสสะปุญญานุภาเวนะ ด้วยเดชบุญทั้ง10ป้อง มาโรกสังและพันตุมา อย่าเปิดโอกาสแก่มารเถิน
อย่าลืมกด Subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง Amarinbooks